สปอยของ Black Clover ในตอนที่สามร้อยห้าสิบเอ็ด เริ่มต้นเนื้อหามาแล้วก็จะได้เห็นแอตตาต่อสู้กับมังกรห้าหัวโดยที่เขานั้นก็ได้ใช้ดาบฟันใส่มังกรทั้งสองหัวแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกมันก็กลับฟื้นฟูแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยสักนิด ส่วนทางด้านโยสุกะที่กำลังต่อสู้กับพาลาดินในตอนนั้นเขานั้นก็ได้ยืนอยู่ท่ามกลางหนาวน้ำแข็งแล้วก็ดูเหมือนว่าการโจมตีจากพาลาดินเนี่ยมันจะไม่ส่งผลกระทบและก็ทำให้เขานั้นได้รับบาดเจ็บเลยสักนิด ตัดภาพกลับไปในเนื้อหาการย้อนอดีตดูเหมือนว่าโยสุกะกับริวโดนั้นจะเป็นคู่แข่งที่มีความแข็งแกร่งทัดเทียมกันซึ่งถ้าเกิดริวโดนั้นเปรียบดังมังกรโยสุกะนั้นก็จะเปรียบดังพยัคฆ์ที่ทั้งคู่นั้นแข็งแกร่งแล้วก็ต่อสู้กันเลยมาแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งณดินแดนแห่งดวงอาทิตย์มันก็ได้มีการเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่จนมันทำให้ผู้คนมากมายนั้นล้มตายในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการปรึกษากันนะว่าระหว่างริวโดและโยสุกะใครคนหนึ่งนั้นจะต้องรับพลังที่ยิ่งใหญ่เพื่อใช้ในการมองหาสมุนไพรและก็ช่วยเหลือประเทศแห่งนี้ไว้ และสถานที่แห่งนั้นก็จะเป็นกำแพงหินรูปดวงตาที่มันมีรอยฟันขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้นแต่ว่าคนที่ได้รับพลังนั้นไปเนี่ยจะต้องยอมแลกกับพลังเวทมนต์ทั้งหมด โยสุกะนั้นก็เลยเกิดกลัวขึ้นมาแต่ว่าในตอนนั้นเรวโดนั้นกลับเป็นคนอาสาและก็บอกนะว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนรับพลังนั้นและก็แลกกับเวทมนต์ทั้งหมด และหลังจากนั้นเรวโดนั้นก็สามารถช่วยเหลือทุกคนเอาไว้ได้รวมทั้งเมื่อเวลาผ่านมาเรวโดเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือใครหลายคนจนทำให้ในที่สุดเหล่าผู้คนนั้นก็ต่างยอมรับเรวโด และแม้กระทั่งโยสุกะเขานั้นก็เป็นคนพูดเองนะว่าเรวโดนั้นเหมาะจะเป็นโชกุนที่สุดส่วนเขานั้นจะกลายเป็นหัวหน้าของหน่วยริวเซนหลังจากนี้ ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันโยสุกะนั้นได้ใช้ความสามารถเวทมนต์ในการห่อหุ้มร่างกายนะฮะจนมาทำให้ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งแล้วก็สามารถจัดการพาลาดินที่อยู่ตรงหน้าได้ในที่สุด และในฉากสุดท้ายในตอนนี้ริวโดนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาและก็บอกว่าให้หน่วยริวเซนนั้นอย่าเพิ่งถอดใจแล้วก็ไปจัดการมังกรห้าหัวลงกว่าแอตตาซะ และเนื้อหาสปอยทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ